สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อซูเปอร์พรีเมียมกล่องสุ่มรูนนะครับผมมาที่ตรงเสื้อแล้วก็รูปเพชรนะครับ แล้วกดเข้าไปที่รูนนะ มี 2 ราคานะครับ มีซูเปอร์พรีเมียมนะครับราคา 5,000 เพชรพรีเมียม ราคา 3,000 เพชรนะผมว่าเปอร์เซ็นต์มันน่าจะต่างกันนะครับ ถ้าใครนะครับไม่สะดวกที่จะใช้เพชรก็สามารถใช้เงินจริงซื้อได้นะนี่ราคา 30 เหรียญนะ30 เหรียญก็พันกว่าบาทนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าในกล่องซูเปอร์พรีเมียมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้รูนอะไรบ้างนะครับผม รูนที่เรามีโอกาสจะได้นะครับก็มีรูน save ไกด์นะมี 15 เปอร์กับ 25 เปอร์15 เปอร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้จากกล่องพรีเมียมนะส่วน 25 เปอร์เนี่ยน่าจะได้จากกล่องซูเปอร์พรีเมียมนะครับผม มันนะครับมันป้องกันไกด์ที่เด้งไปเมืองแพงนะครับมันกันแค่ตัวละครนะมันเขียนบอกอยู่นะครับ นี่ฟับ หรือมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับมาดูตรงนี้ก็ได้ ฟับนี่นะส่วนใหญ่จะมีแต่ไกด์เก่าๆนะ ที่ใหม่สุดก็นี่ <laughs> Immortal Terra นะครับ รูนที่2นะที่เรามีโอกาสจะได้รูนป้องกันบริจาคนะ ป้องกันแค่ตัวละครนะครับ มี 15 เปอร์กับ 25 เปอร์ นี่มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นการ์ดเก่าๆนะครับ รูนที่3นะที่เรามีโอกาสจะได้นะ รูนยกเว้นข้ามทางตำแหน่งที่ยืน มี 15 เปอร์กับ 25 เปอร์รูนเนี้ย มันน่าจะ เป็นรูนที่ยกเลิกนะครับยกเลิกการ์ดที่มียกเว้นข้ามทางนะครับ มันบอกว่า <laughs> กันแค่ skill ตัวละคร มาดูตรงนี้ก็ได้ฟับ นี่ ดักอารอนเหรอ อีโวซาโฮหนูเอื้อยอู้ รูนนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะ เนาะ ใหม่สุดคืออะไรนี่ใหม่สุด อีโวนาโอมิน่าจะเป็นการ์ดพวก ทาสีจำกัดขังอ่ะ ผ่านไปนะครับรูนยกเว้นข้ามทางรูนท่องเที่ยวมี15 เปอร์กับ 25 เปอร์ ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับตกที่เที่ยวรอบโลกแล้ว บินด่วนนะครับบินด่วนถ้าเขาบินข้ามหัวเรานะมีโอกาสนะครับ25 เปอร์จะบังคับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเด้งไปยังเกาะร้างเนาะไปดูดิมีการ์ดอะไรมั่งนี่ <laughs> โอ้การ์ดเก่าๆทั้งนั้นเฮ้ย รูนจับย้าย น่าจะยกเลิกติดตั้งด่านตรวจ หรือป้าย stop แน่เลยนะมี15 เปอร์กับ25 เปอร์กันแค่ตัวละครเนาะ ไปดูดิมันใช้กับตัวอะไรได้บ้างโอ้นี่ไง เลวันเทียน ฮะมี stop ด้วยเหรออีโวเลวันเทียนเนี่ย ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฮารยองอ๋อไอ้นี่ กันดักหรือเปล่า rune น่าจะเป็น rune กันดักนะครับ เนี่ยการ์ดที่มีดักทั้งนั้นเลยเนี่ย อันนี้มีป้าย stop ใช่ไหมนี่ป้าย stop อ๋อกันป้าย stop กับกันดักนะ ว้าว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 ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าแค่25 เปอร์เองอะ ว้าว หรือเรียกว่า rune ผ่านดักก็ได้นะครับเนาะ ต่อมานะครับ rune ป้องกันการดึงมี15 เปอร์กับ25 เปอร์ป้องกันแค่ตัวละครนะป้องกันแค่ตัวละคร ไปดูดิ โอ้นี่ไงการ์ดพวกดูดพวกเปิดโอลิมปิกทั้งหลายแหล่นะนี่กันพวกเนี้ย ว้าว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 ใช้ได้อยู่นะ ได้นี่มาก็โอเคอยู่นะเนี่ย นี่กันอันนี้ อีโววินเทอร์ด้วยนี่สายดูดนะครับสายดูดสายเปิดโอลิมปิกอ่ะมันกันพวกนี้นะ แจ๋วแจ๋ว <laughs> rune นี้น่าสนใจ rune ป้องกันการเรียกมี15 เปอร์กับ25 เปอร์นะ ป้องกันแค่ตัวละครนะครับ ฟับโอ้ กันนี่ด้วยนะ กัน ยอมลาด้วยนะครับ กันพวกสไลด์ด้วย กันพวกเรียกอ่ะเรียกในแถวอ่ะนี่ กันพวกกอนด้วย ว้าวโอ้ยใช้ดีอยู่มั่ง <laughs> rune เนี้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว rune กันเรียกเนาะ กันบังคับย้ายของ เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไรวะเนี่ยเอลลูนี่ด้วยนะว้าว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 โอ้แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ rune นี้ก็น่าสนใจนะ25 เปอร์ rune ป้องกันการทาสี อันเนี้ยมันน่าจะกันทั้งการ์ดและจี้นะ ว้าวป้องกันการทาสีใช่ไหมฟ้าบ โอ้ดีการ์ดมีจี้ด้วยไหม ไม่บอกว่ามีจี้นะแต่ว่าโอ้กันการ์ดพวกทาสีทั้งนั้นเลยนะทุกคน ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่แต่ว่ามันแค่30 เปอร์อะ ขนาด <laughs> 80 เปอร์ ยังไม่อยากจะกันเลยใช่ไหม rune เคลื่อนย้ายเริ่ม turn นี่แหละ rune เนี่ยก็น่าสนใจนะมันยกเลิกการ warp ตอนเริ่ม turn นะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันกันอะไรมั่ง นี่ไงพวกไอ้เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าน่ะ กันพวกเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้ากัน warp โอ้ กัน warp กัน warp ตอนเริ่ม turn นะกันไถด้วยเนี่ยไถของบิกิตเนี่ย แล้วก็ถ้าเลน mark ก็จะกันเลน warp มาหาเราด้วยอุ้ย ใช้ดีอยู่นะผมว่าน่าจะกันคีมุนได้ด้วยนะเนี่ยนั่นกันคีมุนได้ด้วยนะ เนี่ยกันฮารยองได้ด้วยอู้น่าสนใจว่ะ rune เนี่ย <laughs> ขอให้ได้นะ30 เปอร์ด้วยเนี่ย rune ป้องกันหุ่นไล่กา ป้องกันหุ่นไล่กา ไปดูดิ นี่ไงกันเนี่ย <laughs> ออฟกัน debuff ก็กันนะครับออฟกัน debuff ก็กัน rune นี้ไม่ค่อยน่าสนใจ ข้ามไป rune ป้องกันหมัด ป้องกันหมัดเหรอ ป้องกันการชกแน่เลยเนาะมี20 เปอร์กับ30 เปอร์นะ ตระกูลเตะอ๋อตระกูลเตะนะครับการ์ดตระกูลเตะ การ์ดตระกูลเตะ ทั้งนั้นเลยนี่ซิดก็มีเตะคีมุนก็เตะเฮ้ย <laughs> กันคีมุนด้วย ว้าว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  อย่างเงี้ย มันน่าจะกันพวก เตะจากจี้ด้วยนะ โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ rune กันสร้าง landmark เพิ่มโอ้ยยกเลิกสุ่มสร้าง landmark วะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยกเลิกสุ่มสร้าง landmark นะ โอ้ยใช้ได้กับ ทั้งการ์ดทั้งจี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ไงพวก skill สุ่มสร้าง landmark ทั้งหลายแล้วก็ยกเลิกพวกโดนก๊อปปี้ของฝ่ายตรงข้ามเลยนะถ้าเกิดเราสร้าง landmark แล้วโดนก๊อปปี้ของฝ่ายตรงข้ามมันผุดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะยกเลิกด้วยนะ ใช่ไหมเนี่ย การ์ดตระกูลโดนก๊อปปี้ แล้วก็สุ่มสร้าง landmark เฮ้อใช่เลยนะครับใช่เลย อันนี้ก็น่าสนใจ <laughs> น่าสนใจหมด30 เปอร์วู้เยอะอยู่นะ ป้องกันการสุ่มสร้าง landmark ต้อง30 เปอร์ นี่ rune ป้องกันการดึงแล้วก็ ควบคุมป้องกันการดูดแล้วก็ป้องกันการเชิดนะครับนี่โอ้นี่น่าสนใจนะครับอันนี้น่าสนใจ อยากได้ <laughs> อยากได้นี่แหละ กันทั้งจี้และการ์ดเลยนะครับกันทั้งจี้และการ์ดเลยนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ นี่ไงพวกเปิดโอลิมปิกพวกเชิดอะพวกเชิดเนี่ยไดอีโวไดลิสมันมีเชิดใช่ไหม มันมีเชิดลูลูก็มีเชิดนะ เชิดกระดูดอะกันนะครับกันดูดกันเชิดโอ้โหแจ๋ว <laughs> อยากได้อยากได้ถ้าได้30 เปอร์ดิกรีดเลยเนี่ย เยอะอยู่นะ พวกสายเปิดโอลิมปิกทั้งหลายแหละแล้วก็พวกเชิดนะครับ หมดยังเนี่ย อ๋อ rune ป้องกัน การเปลี่ยนความเป็นเจ้าของ เดี๋ยวนะ กันแค่ตัวละครเหรอ เดี๋ยวไปดูนะ อ๋อ ไอ้พวกทาสี กันพวกการ์ดทาสีทั้งหลายแหล่นะ เนี่ย กันพวกอาร์ทิมิสยิงมาตกถ้าเกิด rune เรากันนะ มันก็จะไม่ได้ landmark เราไงมันก็จะทาสี landmark เราไม่ได้ ใช่ไหม ว้าวอันนี้ก็พอใช้ได้หรือใช้กันทาสีก็ได้ เหมือนกันนะครับเหมือนกันคล้ายๆกัน ผ่านไป หมดแล้วนะครับ ไปเราไปซื้อกัน ฟับ รูน ฟับ มา ผมซื้อแค่2กล่องวะนะ เอาเดี๋ยวกดผิด 5,000 เพชรโอ้โหกล่องละ 5,000 เพชรเลยนะ ฟับ2กล่องนะครับ2กล่องฟับ ผมอยากได้นะ กันดูดกันเชิดนะ แล้วก็ยกเลิกไอ้เหาะน่ะเหาะตอนเริ่ม turn น่ะได้เพชรคืนนะ เดี๋ยวนะได้คืนเท่าไหร่เนี่ย500 400อ๋อผมใช้เพชรไปละ100ก็ได้ไปละ100เท่ากับได้คืนมา900 <laughs> สองอันเนี่ยก็เท่าไหร่นะ 9,000 ประมาณ 9,100 คุ้มไหมเนาะ 9,100 ผมเนี่ย ยังไงเนี่ยอยู่ลึกเถอะวะ มาแล้วนะ มากล่องแรก กันดูดกันเชิดนะทุกคน <laughs> กันดูดกันเชิดหรือไม่ก็ยกเลิกการ ย้ายตอนเริ่ม turn น่ะ นะ อะไรเอ่ย ฮึบ รูนเคลื่อนย้ายเริ่ม turn โอ้โห ทุกคนแจ๋วรูนนี้แหละแจ๋ว ว้าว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 ช่วงนี้ยอมลากำลังระบาดหรือไม่คีมุนกำลังระบาดนะเอานี้ไปใส่เลยนะครับเอารูนนี้ไปใส่เลย ว้าว มากล่องหนึ่ง อะไรเอ่ย กันหุ่นไล่กาโอ้ยอันนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ว่าผมได้ รูนกันเคลื่อนย้ายตอนเริ่ม turn นี้ก็โอเคแล้วนะครับ30 เปอร์ด้วยทุกคน ว้าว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 ใครอยากจะ เสี่ยงนะก็ไปซื้อได้แต่ถ้าใครมองว่าโอ้ยผมเอาไปทำจี้การ์ดดีกว่าก็เอาไปทำจี้การ์ดนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย